ครับนะอ่าการบ้านวันนี้มีอะไรบ้างครับการบ้านวันนี้
คณิต
คณิตศาสตร์หน้า
อ่า
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ข้อหกครับ
คณิตศาสตร์หน้าหน้าที่อะไรนะ
หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ
อ่าโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบหกใช่ไหม
น่าจะครับ
เฮ้ยน่าจะได้ไงล่ะลูก
ขอดูแป๊บหนึ่งครับ
เออ อย่างเดียวเหรอ
หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ
อ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คณิตศาสตร์อ่ะต่อไป มีอะไรอีกครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีอย่างเดียว
มีแค่นี้ครับ
แล้วงานค้างเก่าๆมีไหมครับงาน
ไม่มีค่ะ
อ่าคัดอ่าถ้าไม่มีก็นะครับตอนนี้ก็คัดคำศัพท์หรือว่าทำงานที่ยังไม่เสร็จนะครับในวันนี้ก็ได้นะครับทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครูคะ ในศิลปะสมุดอันนั้นที่ครูให้ทำ อะค่ะ อันนี้มันว่าพอได้ไหมคะ
เปิดเลยครับเปิดดูเลย ไหนเปิดเลยครับลูก คุณไม่เห็นภาพเลยลูกคุณเปิดกล้องหน่อย
กล้องหนูมันดีเลยอะค่ะครู
โอ้ยสวยเลยใช้สีอะไรเนี่ยสีช็อกว่ะ
ใช่ค่ะหนูใช้สีช็อคค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคสวยครับสวย ได้ครับได้ครับภาพธรรมชาติ อ่า มีใครจะให้ดูอีกไหมครับในเรื่องของ งานทัศนศิลป์ นะครับที่ผ่านมา ยูโรเสร็จยังยูโร ให้ดูได้นะครับนะใครที่ อย่าเพิ่งหนีออกกันไปนะครับนะ ขอสัก สองโมงครึ่งนะครับนักเรียนนะขอสักสองโมงครึ่ง นะฮะ